ขอดู cutscene อ่ะ
ได้ฮะ
โอ้เราไปกันเองเลยเว้ย
บังคับดูอยู่แล้วเนี่ย
บังคับดูอยู่แล้วใช่
ถ้ามาคนเดียวนี่จะเป็นแก๊งพวกนั้นนะ
อืม
นี่มาเราเรามาก็เป็นไปเลย
แค่มีแต่เราเรา
ตามเรื่อง
เป็นคนเป็นคนของกองเรือที่ห้าเฉยๆครับ
เอาเห็นนึกว่าเป็นหัวหน้าของกองเรือที่ห้า
อ๋อไม่ใช่
ว่าตีชาร่า
จับใหญ่
จ่าเป็นหัวหน้าป่ะ
เออ
มือดีที่สุดในหน่วยที่ห้า
คนไหนนะเป็นหัวหน้า
ก็ไม่เคยเห็นเอาวัตถุ
ในตอนเราไปตีจะไปตีชาร่า
ไอคนใช้ดาบโล่วะไอคนใช้ดาบโล่
พูดว่าเราอ่ะมันพูดว่าเราเป็นหัวหน้าหน่วยที่ห้า ถ้าเราไม่ใช่แล้วใครเป็นอ่ะ
ไอ้จาพนม
หน่วยห้า แค่หน่วยห้า
ชื่อของท่าน
อ๋อ ผมก็นึกว่าเราเป็น เป็นแค่หน่วยที่ห้าเงี้ย
เป็นลูกเรือ
แล้วไอ้ไอตอนแรกที่ผมคิดว่าเราเป็นอ่ะแล้วผมคิดไปต่อว่า เออหัวหน้าหน่วยที่ห้าเนี่ยมันมีเป็นล้านเลยมั้ง ลงผู้เล่นทั่วประเทศทั่วโลก
เออ เราสบายมีลูกพี่ซวยอยู่คนเดียว
หรือไม่เป็นเกียร์ แล้วเป็นหัวหน้าแต่แม่งไล่ให้เราทำภารกิจ
อืมว้าว
รู้ว่าแต่ว่า
เอา
โอ้
กาวดักมังกร
พลังที่ไป
ขาหลังต้องรอ
ขออีกหนึ่งที่นั่นแหละ
ถ้ามันลง quest มาหนึ่งทีอ่ะมันต้องแยกกันทำลายชิ้นส่วนตัวมันจะได้คะแนน
ใช่
อ๋อครับ
แต่คนเล่นตีใกล้ก็คอยทำให้หางแตก ขาแตกอย่างนี้
อืมถูชาร์จ
หินครับหิน
เอ้ยพาผมไปทำไอ้นี่บ้างดิ เอ่อไอ้อะไรไอ้เอาตั๋วทำปืนเอลอยอ่ะ
ในไฮแรง
มาสเตอร์แลงครับผม
เออลืมไปนะมันตั๋วทำธนูนี่หว่า
ผมจะได้ไปเบรกพาร์ท
เดี๋ยวผมไปด้วย
ได้ครับได้ครับ
หลุดสุดออกจากวังวนแล้ว
ผมก็เคยอ่ะ ตุย
ตอนช่วยปุเก้เหนื่อยไหม
อืม
ตอนผมเล่นผมไม่ได้ช่วยปูเก้ไม่รู้ไงต้องช่วย เล่นเล่นไม่อยู่งั้นอ่ะ
มันมันเผาแล้วมันช่วยยังไง
ก็เผาไงเผาไม้ที่ว่าเกาะตัวมัน
รอบสองหรือเปล่าเนี่ย
ผมเล่นแล้วก็เหมือนจบไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวช่วยปูเก้
แต่ตอนนี้ผมเล่นแผ่นเก่าไอตอนนี้เล่นโซนสี่ไม่ได้ช่วย หัวร้อนเลยนะ
อ้าวเล็งผมซะงั้น
โซนสามโซน ไม่ได้ช่วยแล้วนะ
ผม ผมไม่ได้ทำด้วยประเด็นนะผมไม่ได้ทำด้วย
ผมปีใหม่ก็ผมไม่ได้ติดก็ไม่รู้เรื่อง
มีใครสนใจจะเอา ไปไหม
โอ้
เออไม่ใช่ไม่ใช่ ผมโดนเล็งอยู่
เฮ้ยคุณคุณคิงอะลองเบิร์ดมันดูดิ
เออคุณคิงคุณลองเบิร์ดมันดูดิ
เบิร์ดยังไง
เกาะหน้า
ก็เอาสลิงเกอร์ขึ้นแล้วกด อาร์ สอง เกาะหน้าแล้วกด อาร์ สอง
อะไรเนี่ยคุณจังหวะเนี้ย กด อาร์ สองสิ
อาร์ สอง
ไม่ได้ไม่มีหิน
เอาคุณไปหาหินมาสิ เออ
ให้เขาจะได้รู้ไง
ใช่เขาจะได้รู้
แกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย
ว่าว่าไม่ควรทำ
ไม่ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งครับ
ไม่ใช่อยู่ผมตายเลยเหรอ
อันนี้ต้องหาหินหลบอันนี้ต้องหาหินหลบ
โอ้
โอ้มึงอย่าซูมหน้ากูขึ้นไปยิงเลย
ไม่รู้ว่าผม
ไม่นานมานาน
ก็ไม่เห็นมันเปิด
เอ้ยทำไมมันนานขึ้น
เคสตารางยิบหาย
ถ้ามันใช้ท่านี้ทุกครั้งอ่ะต้องหาหินหลบ
โอเคครับ
ไม่งั้น one shot kill
อ่ะเสร็จแล้วพอดี
แล้วนี้ก็ลงได้ละ
อืม
พี่ครับ
บ๊ายบาย บินหายไปเลย
โอเคพอเข้าใจละ
เดี๋ยวทีนี้ก็จะติดลมแล้วมันลงทุกรอบ
ผมว่าเฉย
ขั้นต่ำต้องมีสองรอบ รอบแรกไล่ก่อนรอบสองฆ่า
ถ้าเวลาไม่จำกัดผมว่ามันตาย
อืมตายแต่ตายแต่รอบแรกแหละใช่
ใช่ถ้าให้เวลาไม่จำกัด
ไม่ไม่ไม่ต้องถึงก็ไม่จำกัดหรอกแค่ห้าสิบนาทีเหมือน quest ปกติก็พอแล้ว
ถ้าเป็นเออถ้าเป็นห้าสิบนาที
เออผมก็ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะทำ